ฏว่าไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษ คือแบบคือมันตรวจทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆนะ โอ้ยน้ำมูกไหล หนูก็ตรวจไม่ได้เป็นไทรอยด์ ก็เลยอ้าวเป็นอะไรทีเนี้ย ก็เลยหมอก็เลยว่า งั้นต่อไป ก็จะตรวจสมอง เพราะอาจจะมีปัญหาที่สมองหรือเปล่าทำไมถึงรู้สึกอ่อนแรงอะไรเงี้ย น้ำมูกไหล <laughs> ไปเข้าทีซีซีซีทุทุยซีว่าก็ดีขึ้นกว่าวันแรกมากๆแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่า อาการมันจะแบบมันจะพุกพักมาตอนไหนเพราะหมอก็บอกว่า อาการอ่ะมันก็สามารถแบบ เกิดได้ไม่มีสาเหตุนะแต่อยู่ดีมันก็แบบผุดขึ้นมา ซึ่งมันก็จริงๆซึ่งหนูมีอาการล่าสุดก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็เหมือนเดิมอีกแล้วคือนั่งกินข้าวอยู่ดีก็แบบรู้สึกวิงแบบวิงแบบ เยอะอยู่ก็ เข้าทรงเลยดิ่งเลยไปนั่งกินข้าวก็แบบ นั่งกินอยู่ดีแล้วก็นั่งเดินออกไปข้างนอกแล้วก็ไปร้องไห้ ซึ่งแบบเวลาอาการมันกำเริบแบบมันทรมานมากจริงๆนะแบบ อะไรหนูก็เลยแบบว่า ตอนที่หนูนอนห้อยน้ำเกลืออยู่เลยหนูแบบ หนูไม่ไหวละหนูก็เลยว่ากดโทรหาพี่อากับพี่ป๊อปเพื่อที่ จะละแบบขอพักงานก่อนอะไรเงี้ยพี่ป๊อปพอพี่ป๊อปรู้พี่ป๊อปก็เลยถามว่า จะพักกี่เดือนหนูก็เลยว่า เออคงไม่แบบไม่ถึงเดือนหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า ก็เป็นห่วงงานด้วยอะไรเงี้ยเราคิดว่าตัวเองก็คงจะดีขึ้นเร็วๆนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยว่า ว่าหนูเป็นอะไรหนูก็เลยว่าตอนนี้ก็คือนอนอยู่โรงพยาบาลแอดมิดแล้วก็รอผลตรวจสมองอะไรพี่ป๊อปก็แบบโอ้ my god อะไรเงี้ย ก็เลยว่าอยากพักกี่เดือนก็เลยว่า ก็หนูก็เลยพูดไปว่า งั้นขอพักถึงงานนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็งาน ทีเดย์ก็คงไม่ได้ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องหาคนแบบมาเปลี่ยน แล้ววันนี้วันนี้มีถ่ายงานก็เลย ก็เลยต้องกลับมาวันนี้ ก็เลยว่าหนูขอพักแบบถึงงานนี้นี้เดี๋ยวแฟนไซน์หนูก็คงไหวแล้วหนูพี่ป๊อปอย่างนี้ก็แฟนไซน์ก็ยังทำเหมือนเดิมอะไรเงี้ย อืม ช่วงที่เดินสายเมื่อคือแบบว่า มันฮึบมากเลยนะคือหนูมีอาการอยู่ตลอดในการไปเดินสายที่ผ่านมา แบบ บางทีกำลังเดินสายอยู่แล้วแบบอาการมันมาทุกคนแบบฮึบ ฮึบ ฮึบห้ามร้องไห้ในรายการนะฮึบอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเครื่องสุดท้ายก็คือวันที่สิบสี่แล้วก็กลับบ้านแล้วก็น็อกเลยอ่ะ <laughs> แบบฟังแบบไม่ค่อยได้ยินอ่ะจากที่บอกไปใช่ไหมว่าแบบ แบบมีปัญหาที่หูเงี้ยก็เลยไปหา หมอ รักษาหู คือหมอคนแรกบอกว่า ก็ตรวจหูหนู แล้วก็แบบเออหูสะอาดดีไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทดสอบการได้ยินก็ปรากฏว่า การได้ยินทางซ้ายอ่ะมันมันน้อยกว่าทางขวาหมอก็เลยว่ามันมีปัญหาที่แบบว่าเส้นถูกแล้วเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เส้นประสาทก็คือ เราจะต้องใช้ earplug ก็คือที่อุดหูอ่ะอุดไว้เวลาไปในที่เสียงดังหรือว่าแบบต้องไปทำงานอยู่ในที่มันเสียงดังเพราะว่า เราต้องแบบว่ารักษาหูใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราแบบว่าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ หมอบอกว่าอาจจะเป็นถาวรก็คือมันแบบ มันเป็นเกี่ยวกับเส้นประสาทที่หูใช่ไหม อืม ก็เลยไม่ค่อยได้ยินอะไรเงี้ย จากนั้นหนูก็กินยา จนหมด จนหมดจริงๆหนูกินยารักษาหูจนหมด ก็มีดีขึ้นบ้างแต่ว่า ก็ยังไม่หาย <laughs> ก็ยังไม่หายก็ยังอื้อก็ยังไม่แบบ ก็ยังวิ้งอยู่อะ แล้วรู้ป่ะว่าการที่มันหูอื้อมันทำให้แบบ เราเวียนหัวด้วยก็เลย ตัดสินใจ ไปหา หมอหูอีกครั้งก็คือเมื่อวานนี้เพราะว่า ไม่งั้นก็คือกลับมาสภาพแบบนั้นก็คือไม่ได้ค่ะหูไม่หาย แล้วทีนี้หนูก็เปลี่ยนหมอเมื่อวานนี้หนูที่หนูไปหามาล่าสุดใช่ไหม ก็คุณหมอก็ตรวจดูหูปรากฏว่า หลังจากที่ตอนแรกหมอคนแรกเขาแค่บอกว่าเรามีปัญหาที่เส้นประสาทหูซ้ายใช่ไหมแต่ว่าหมอคนนี้บอกว่า เขาเห็นว่าหนูอะหูซ้ายข้างในข้างในนะไม่ใช่ข้างนอก หูซ้ายข้างในคือบวมหมอก็บอกว่าเออไม่ต้องกังวลอะไรเลยแล้วก็ให้ยาแล้วก็ยาหยอดหูมา ปรากฏว่า หนูอยากกราบหมอคนนี้มากทุกคนแบบ หนูแบบ หูใหม่ใกล้ฉันมากแบบ เหมือนได้หูใหม่อ่ะ คือหลังจากที่ รักษากับหมอคนนี้เมื่อวานใช่ไหมก็กินเป็นการกินยาสามเวลาตอนแรกกิน ยาของหมอคนแรกกินแค่สองเวลาแต่กินหมดแล้วแต่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอาการไม่ดีขึ้นนะหมอคนแรกมันดีขึ้นแต่มันค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันยังมันไม่หายไง <laughs> มันไม่หายแล้วยามันหมดแล้วอ่ะหนูก็เลยต้องไปหาหมออีกคน ก็เลยว่า ไปหาหมออีกคนนึงมาเมื่อวาน ก็ รอบนี้ได้ยาหยอดหูมาแล้วก็ได้ยาตัวใหม่มา เป็นยาสามเวลา ซึ่งหนูเป็นคนที่กินยาแคปซูลยากมากแล้วหมอให้ยาแคปซูลหนูมาแบบ ยาแคปซูลอะแบบมี มีสามมียาสามอย่างใช่ไหมแคปซูลแล้วสองอย่างเงี้ย ตอนนี้หู ข้างซ้ายหนูไม่อื้อแล้ว คือแบบดีใจมากๆที่แบบ หูใหม่ใกล้ฉัน แบบให้ทัดอยู่แล้วหนูใช้เอียปากอุดหูข้างซ้ายทุกคนก็อย่าว่าหนูเลยหนูไม่ได้แบบว่า อุดหูไม่อยากรับฟังโลกภายนอกแต่หนูต้องรักษาหู <laughs> หนูเลยต้องอุดหูไว้ข้างซ้าย หายใจถี่หัวใจเต้นเร็ว ตาพร่ามัว เวียนหัว หูอื้อ ไม่รับรู้ภายนอกคือแบบรู้สึกแบบหวาดระแวงตลอดเวลาว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นกับเราอย่างเงี้ย คือจะต้องหันขวาให้ฉัน
พราวมา Live พราวมา Live พราวมา Live แล้วค่ะ
<laughs> คือมันแบบมันไม่เป็นตัวเองอะคือแบบมันมีความที่แบบมันไม่เป็นตัวเองนี่คือแบบ นี่มันร่างกายฉันแต่ฉันไม่สามารถควบคุมอะไรมันได้เลยฉันไม่สามารถสั่งให้ร่างกายฉันหยุดสั่น หยุดชา หยุดกระสับกระส่ายหยุดกระวนกระวายได้เลย